โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire กันด้วยเลยนะครับท่านผู้ชม เนาะนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาทำการนะครับ ผมแจกเพชร Free Fire แล้วก็แจก skin ปืนแจกชุดใหม่นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้ก่อนนะครับ กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะนะครับเนาะก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับพี่จะมาบอกกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะนะครับกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมตลาดลดราคาเลยนะครับ เป็นตลาดนะครับผมเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากได้เนาะนะครับผมโอเคไหมนะครับ แล้วก็นะครับน้องๆคนไหนนะครับที่นะครับ อยากได้
Tay chân đâu hết rồi nào?
อะไรในกิจกรรมก็สามารถคอมเมนต์พูดกันได้เลยนะครับ ว่าพี่ครับอยากได้ชุดใหม่พี่ครับอยากได้เพชรนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์เหตุผลที่อยากจะได้มา ได้เลยนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
เพราะว่าในคลิปนี้นะครับพี่นายก็จะมาสุ่มแจกให้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
แล้วก็จะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะเฮ้ยแล้วก็มีอ่ากิจกรรมใหม่นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมตู้สุ่มแปดทีการันตีเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์เลยนะครับ ว่าท่านผู้ชมอยากได้อะไรมากที่สุดคอมเมนต์มาในคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็สุ่มแจกให้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
Tay chân đâu hết rồi nào?
นะครับผมโอเคไหมนะครับผมเนาะนะครับ ก็ในกิจกรรมในตลาดมืดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีบัตรสร้างห้องมีชุดใหม่นะครับ แล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับเนาะนะครับให้ทุกคนคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากได้อะไรนะครับโอเคไหมนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครดู คลิปนี้จบแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ